บุกครัว บุกครัวอีกแล้วใช้คำว่าบุกครัวอีกแล้ว
ค่ะ อยู่กับช่องย่านะคะ
มาค่ะ
เราจะมาทำเมนูอะไรคะนี่ฟืนไฟ
เออ นี่
เอาพื้นใส่ไว้แม่ปุ๊เอาทานใส่ไว้แม่
ผ่านกำลัง
นี่ไง มีอยู่
เออแล้วเอาทานเดี๋ยวทานในถังนี่มา
บ่กระทอดแต่อันนี้คือ ต้องทำไฟแดง
ไฟอ่อนนะอ่อนก็ได้
ปลาแหลกปลาหลอกปลาเลอ ปลาล่านูมอนนูมอน
เอออันนั้นละปลาแดกมา
แล้วก็จะผสมกัน
ผสมปลาแดกขวดจักหน้อย
ใช่แล้ว ทีนี้มะเขือเกลือเราก็
แม่ครัวถึงเวลาอนครัวแล้วพี่น้อง
เอาที่ไหน
กระเทียมบ่ โอ้นี่ ปุ๊เอาบ่เห็น
โอ๊ย
คนดังนะคะคนดัง
นี่กระเทียม
มาดังบ้านยาง
ต้มมะหอยอยู่บ่ย่า
เออต้มมาป้าแตนเลยนัวๆตอนนั้นค่อยห่อ
ใส่ ต้มน้ำโลด
มีมาหอยนำบอก
นั้นค่อยจะต้มน้ำไว้นัวๆเลยล่ะหอย
แล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้ไว้โดนมาสิเน่า
ตำไม่เผ็ดสวจะกินด้วยไม่ได้
แมน
โอ้ยเพชรนะก็กินไม่ได้นะ ตอนนี้ท้องค่อยหึ่น
เพชรคือมือนันป้าผู้คนเบิ่งเกือบหมื่น
ฮอดอยู่บ่
<laughs> เอาลงช็อตนะ
เอาเหรอ
เออ
ลงช็อตนะบ่
โอ้7-8 พันละบาเบิ่งที
คงค่อยกับปังเสยด้วยค่ะ
อันยูเดฮันนะบอกยูตะโดมนะบอก
พัน
บ่
หืม
ยูเดโดมเขากินยูโดมนะบอก
บ่แล้วโตค่อยกินผู้เดียวค่อยหั่นแหละเนาะ
ปุ๊มันกินอยู่ขั้วนี่
ยืนพาดอยู่พาดอยู่ผู้เดียว
เพชรเป็นเพชร
ทั้งกินทั้งไห้ค่อยว่า
ค่อย
เออทั้งกินทั้งไห้
น้ำตาล
ทายลงช็อต
ที่เริ่มบนนี้อันนี้ น้ำมันพืชเด้
มีแต่กระปุกพี่น้องเอ๋ย ทำนี่ล่ะเงินผู้เฒ่า
เฮือนผู้เฒ่า
จังซี่ล่ะเงินผู้เฒ่า
เออเฮ้ยคนนี้ก็คือกันนี่ละ
ทำใจ
ว่าเพิ่นสิแบบว่าเอาออกมาใส่เทื่อละหน่อยบ่แม่นว่าเพิ่นสินี่เด้แล้วเพิ่นย่างไวๆไปสิได้ล่ะ
นี่สิล่ะ
ไม่มันกระทะแล้ว
<laughs> น้ำมันกับพ่อแต่ลูกๆกระทะเอาย่าเอ้ย
เออ อย่ามาได้ไปแม่
ตีมันโลด
บ่ได้กินได้
ถึงว่า
น้ำมันก่อนนิดหน่อยนี่
แซ่บนัว มะเขือ เขือเทศ
เข้ากับบ่มี
วันนี้จัดครัวมาไว้ที่วังเยี่ยม ยกมาไว้วังเยี่ยมเมื่อเช้านี้อยู่ร้านสมพรปาก
แผนกไผแผนกมัน
วันนี้ ทอดวังเยี่ยม
ตำสองโคกมาปุ๊
ซิตี้
ตำสองโคกเพชรกับบ่เพชร
วังเยี่ยมซิตี้เลย
อัน น้ำมันนี่ก็คั่วเอาพี่น้องเออมัน นะ
นี่นะคะภาษาก็เป็นแผนกซับ
ช่วยกันช่วยกัน
ปุ๊ก็เป็นแผนกตำ
ย่าแผนกทอด
นี่ ย่าแผนกทอด คุณย่าพาก็แผนกเดินหาของนะคะ
บ่แม่นทอดได้นี่มันขั่วได้
ฮะ
ขั่วเอา
ขัวน้ำมันบ่นี่
ขั่วน้ำมัน
ย่าพาแผนกเลาะบอก
ย่าพาแผนกหาเครื่องให้
อย่าพาไปไหนย่าง ย่างจักสิย่างไปทางใดเราว่าบ่เป็น
ได้อยู่ย่ายได้อยู่
มดก็มีแต่ค่อยก็คั่วใส่กันเลย
นี่นะคะเมนู มื้อเที่ยงของเรานะคะ เอาเบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นเอารถมันหมด
แล้วบัดเธอมันกินบ่เบิดก็ตำป่นก็ได้มั้ง
ตำปน เอายาตำปนเลยพี่เมิดจ้ะ
ย่าเราสิโฟนิฟายเองล่ะ โฟนิโฟนิโฟนิฟาย
แล้วเอาก็ตำปนเอา
แผนกหาของเพิ่นก็ย่างไป
แผนกย่างกับย่างย่างเดียวล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เจ็บหัวเข่าบ่
เก็บหัว
เจ็บหัวเข่าหัวโค้ย
ยั่วแต่ผู้เฒ่าย่าง
เจ็บหัวโค้ยยาพาเจ็บหัวโค้ย
<laughs> ภาษาพูดไทย
ภาษาผู้ไทยบอกว่าเจ็บหัวโค้ย
ย่าเอาใส่น้ำเป็นอะไร สมัยแต่ก่อนเขาเจ้าว่าบ่มีน้ำมันเขาเจ้าก็คั่วใส่น้ำทอดใส่น้ำได้
คั่วใส่น้ำบ่ ไม่ได้ไม่เชื่อน้ำก็ได้อันนี้นี่มันเป็นอะไร
บ้า มันสิกรอบอยู่บ่สำนั้นมันก็กรอบแล้วมีน้ำมันหน่อยๆมันก็กรอบแล้ว
เอาเหรอ
น้ำมันน้อยๆนึงเอากรอบแล้ว
แม่น
เอาเสื้อเพิ่น
นี่เอาเสื้อเดียวเลยบ่นี่
เอาเสื้อเพิ่นเด้อเสื้อผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง
เสื้อผู้เฒ่า
พี่น้องปองปายมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะ
เขากินข้าวเทงน้ำเดียวจะ อะไรนะ วังเยี่ยมซิตี้
วังเยี่ยมซิตี้จากจำปาดง
แผนกสับกับสับอย่างเดียว
ยาเพชรเด้อ
มะฮุ่งเหลืองล่ะ
เออก็เอาลูกหน่วยมันแก่เนาะ
แซ่บหลาย
มาเอาเกลือมาเฮ้ยเอาเกลือมาแต่เกลือเขาก็เลยบ่มีปานใด
ไปไหนเอาถ่ายอยู่ป๊อก
จะได้ขึ้นไปเอาติ๊บเขาเดี๋ยว
ฟังแต่เสียงโคกพี่น้องเลย
ฟังแต่เสียงโคกกระแซบแล้ว พอแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไง
คือหน่อยแท้ จะตำอีกโคกบ่
เอาใส่โคกกระตันทำนี่
ยางมาแล้ว
เออ
กับอ่ะ ไม่ยัง
ปาดใส่เอาพุกเลยบัดนี้
ปลาใส่กระปุก เอาก็เริ่มมากอก
เมื่อวานนี่ เมื่อวานเดี๋ยวลูกชายจะย่างตั้งแต่อัน ย่างตั้งแต่อัน สว่าง
โอ้
อืม
ระลึกความหลัง
โจนเขาว่าอันมาให้รถไปส่งไหมลุงให้รถไปส่งไหมลุงว่าสั่น
เอารถละมาบ่ได้บ่
รถเอาไปสม
โดดเอาไปส่ง
บ่โทรไปไปเอาเลย
เบอร์เหรอยางมาเลย
โอ้
รถยางมาบ้านนี่
โอ้ คนไปเอา
เพิ่นหักใจฮ้อนบ่
ก็ใจฮอดเด้
ย่างมาฮอด
จะฮอดตอนลง
ยางจาก
ไสล่ะ
ยางตอนลง
สว่าง บ่ถึงจำปาดงดอกลูกพอดีบ่าววนาไปลัดเอา
จะฮอดอีกคนละ
ย่างมาฮอดไสยา
แล้วว่ายางจากร้านมาหาปั๊มน้ำมันบ่
มาฮอดปั๊มน้ำมัน
ยางจากสว่าง มาสิเหรอมากินข้าวอยู่สิเหรอพี่น้องวะ
อันนั้นก็นับปลาแดกต้มก็นั่นปลาแดก
จ้าแดดฮ้อนปานนี้คือกล้าย่างวะ มาราธอน
ว่า สิเหรอเฮ้ย ต้มหอยพร้อมบ่
หอยอยู่ในตู้เย็นอยู่
แซ่บแท้
ต้มน้ำไปลูก
เพชร
เออตำเทื่อละหน่อยยำจังแซ่บถ้าตำหลายเทื่อเดียวมัน
ย่าเอานี้เลยบ่น้ำต้มนะก็บอก แล้วเอาอยู่นี่เลยบ่ เอ๊ะน้ำต้ม
เออ เออน้ำนี่แหละ
นี่นะคะ
น้ำ
ตัว
ว่าอีหยังบ่ได้ยินดอก
ควันขโมงโขงเขงออกมาจากในบ้าน
แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้พริก2 เม็ด
เอ้ย
เอ้ยไม่ต้องฟ้าต้องฮีเลยกินข้าวกับสาวยาเนาะ
โอ้ยวันนี้เข้าไป
กินเล่นดิกินเล่นได้เนี่ย
บ่
ว่าอยากกินเล่นได้
เกลือมีเข้มเว้ย
เกลือบ่
แมนบ่น้อ
นี่กระปุกปลาดำๆมันน่ะหน่อยก็แม่น
เจาะบ่ได้เลย
เดี๋ยวยายค่อยนำมาใส่ปุกอยู่ใน เออกระปุกหน่อยอันสูง ปลาดำ
มีตัว
จิ้มดูภาษา มันเป็นน้ำปลาคอยบ่
เรียบร้อย ปลา
พอละอ้อมบ่
ใส่ร้านเข้มอันนี้พริก2 เม็ดนะคะ ลงไป ปลาลงไป อีกครั้ง
พออยู่นี่แล้ววะเนาะ
มาขออยู่ในตู้เย็นนะย่าอยู่ชั้นใต้สุดเลย
หอย
เออ
เนี่ย เออนี่เราตู้เย็นที่เลย
อ้าว
เอาไปสุดเลย
ก็ต้มแล้วก็ล้อใส่ตู้เย็นไว้เอามาจิ้มแน่
ตำมะคุ้งบ่ใส่หมักนาว
ลืมใส่มะนาวแล้ว นาน
จะแซ่บเปล่า
บ่อนี่ก็โยกใส่กัน ตำแล้วก็โยกใส่กันเป็นโคกเดียวไปเลย
แซ่บแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะอร่อยอร่อยอร่อย
ได้ไว้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ